แม่หนูกลัว
ไม่ไม่ไม่เราต้องหาทางออกจากที่นี่
แต่เรามาตัวเปล่าเลยนะแม่
เราค่อยกลับมาเก็บที่หลังได้เกรซ
ในปี 2025 Capcom ก็ได้เปิดตัว Resident Evil Requiem ภาคที่ 9 ของซีรีส์ เกมที่จะเปลี่ยนทิศทางของซีรีส์นี้ไปตลอดกาล และจะเป็นการปิดไตรภาคอย่างสมบูรณ์ของซีรีส์ Resident Evil ตลอดเวลาที่ผ่านมา ไม่กี่ครั้งที่สัตว์ประหลาดและอาวุธชีวภาพ ในเกม Resident Evil เนี่ย มันน่ากลัวไม่แพ้ Silent Hill ไม่กี่ครั้งที่แค่เปิดเรื่องมาเนี่ย มันก็ดูจิตตก หดหู่ สยดสยองมากกว่าภาคไหนๆที่เคยทำมา เอาง่ายๆคือ จับโยนเข้าสู่นรกทันที แบบไม่มีให้วอร์มมือ ที่สำคัญเนี่ย คือ Real Survival Horror หรืออาจจะ Horror จ๋าๆเลยก็ได้ครับ เพราะตอนแรกดูแล้วมันก็ไม่น่าจะสู้ได้เนี่ยหนีอย่างเดียว เชื่อว่าก็มีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบอะเสียงแตกแน่นอนภาคนี้ แต่ก็นะ ผมชอบหมดแหละ ออกเลยมาก็ซื้อหมด ขออย่างเดียวอะอย่างเดียวจริงๆ ไม่เอาแบบภาค 6 ผมว่าอันนั้นมันล้นไปหน่อย แต่ก็นะ ความชอบใครความชอบมันครับ ครั้งนี้เนี่ย ตัวเอกคือเกรซ แอชคอฟหญิงสาวที่เคยรอดชีวิตจากเหตุการณ์ฆาตกรรมณโรงแรมเลนวูดแต่รอดมาเนี่ย ก็ใช่ว่าเธอจะกลับมาปกติ เธอแบกทั้ง PTSD โรคแพนิคและความรู้สึกผิด จากการที่แม่ของเธออเลซ่าแอชคอฟถูกฆาตกรรมตายที่นั่น แต่สิ่งที่เธอต้องเผชิญอาจจะเป็นฝันร้ายที่ยากเกินจะอธิบาย เพราะเมื่อผ่านไป 8 ปี เธอได้มาทำงานเป็นสายข่าว FBI ตามสืบเหตุการณ์แปลกประหลาด ก่อนจะถูกลากเข้าไปพัวพันกับเหตุการณ์สยองขวัญปั่นประสาทอีกครั้ง The Hag ใน Requiem เนี่ยผู้เล่นจะได้เจอกับ The Hag สิ่งมีชีวิตร่างยักษ์ที่แสดงอาการอ่อนไหวต่อแสงไฟ ไม่สามารถเข้ามาในห้องที่มีแสงสว่างได้ จุดนี้เองเนี่ยก็กลายเป็นกติกาใหม่ในการเอาตัวรอด และช่วยแถเรื่องที่ศัตรูประเภท Stalker เนี่ยเข้าห้อง safe ไม่ได้ ให้ดูมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้น เจ้าตัว The Hag เนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ประหลาดที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียว และว่าตามตรงเนี่ยน่าสนใจกว่าทุกภาคที่เคยทำมาด้วย มันไม่ได้เดินทางเป็นเส้นตรง หรือทำอะไรซ้ำๆแต่สามารถโผล่ออกมาได้จากเพดาน กำแพง และมี AI ที่เรียนรู้พฤติกรรมของผู้เล่น จึงทำให้ The Hag เป็นศัตรูประเภท Stalker ที่คอยติดตามผู้เล่น และน่าหวาดกลัวมากที่สุดในซีรีส์ จุดที่น่าสนใจเนี่ย Capcom เลือกที่จะไม่บอกชัดเจนว่า The Hag คือใครกันแน่ บางเบาะแสเนี่ยบอกว่ามีความเกี่ยวพันกับครอบครัวแอชคอฟแต่ก็ยังทิ้งความคลุมเครือเอาไว้ให้ตีความ และเอาแค่ดีไซน์ก็กินขาดแล้วสำหรับผมนะ ผมว่าผมเล่น RE ก็น่าจะเกือบทุกภาคอะแต่ไม่เคยมีภาคไหนมาก่อน ที่เห็นศัตรูแล้วรู้สึกขวัญผวา เอาเป็นว่าพวก Mr. X เนี่ยมันก็น่ากลัว ลุงแจ็คก็น่ากลัวนะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้รับมือยากขนาดนั้นเนี่ยหน้าตาก็ยังมีความเป็นผู้เป็นคนอยู่ ถ้าเซียนก็วิ่งหนีได้ไม่ยาก แต่ถ้าประมาทก็ตายอยู่ดี แต่สำหรับผมภาค Requiem เนี่ยมันพิเศษมากกว่าภาคอื่นๆ เพราะดูแล้วมันน่าจะฆ่าไม่ตาย มันอยู่ในความมืด มันออกตามล่าเรา และในช่วงต้นเกมช่วง demo เนี่ยไม่มีวิธี ย้ำว่าไม่มีวิธีที่จะสู้กับมันได้ มากสุดคือหนีอย่างเดียว ไม่ก็เบี่ยงเบนความสนใจ ขนาดปืนใน demo ยังไม่มีอ่ะ และนอกจากจะน่ากลัวแล้วเนี่ยยังมีที่มาที่ไปอีก มี story ที่น่าติดตามที่น่าสนใจอีกมากมายหดหู่ซะด้วยซ้ำนะ ต่างชาติบางคนจริงๆก็ไม่น่าจะบางคนน่ะ หลายคนเลยเด้อแล้วผมว่าตอนนี้ก็ไม่น่าจะใช่แค่ต่างชาติอย่างเดียวคนไทยก็เอาด้วยเหมือนกัน ที่ก็ตั้งทฤษฎีสมคบคิดกันไปว่าเจ้า The Hag เนี่ยอาจจะเป็นอเลซ่าแม่ของเกรซก็เป็นได้เหมือนกันอเลซ่าจากภาค Outbreak เนี่ย โอ้โห คือถ้ามึงมาอย่างนี้จริงๆเนี่ยหดหู่มาก จากปมพ่อลูกในภาค 8 เป็นปมแม่ลูกในภาค 9 แต่ผมว่าภาคนี้ถ้าเป็นอย่างที่เขาว่ากันมาจริงๆเนี่ยจิตตกนะ อย่างภาค 8 ตอนจะจบผมว่ามันยังมีความรู้สึก feel good อยู่นิดนึง แต่ของเกรซนี่คือแม่เธอแบบโดนจับไปทดลองฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดอะไรเข้าไปบ้างแล้วแบบ โอ้โห เป็นอีกก้าวใหญ่ๆก้าวหนึ่งของ Capcom เลย กล้าทำมากเหมือนกัน เกรซแอชคอฟใบหน้าใหม่ของ Resident Evil เกสถูกออกแบบมาให้แตกต่างจากนางเอก Resident Evil คนกันก่อน เธอไม่ได้แข็งแกร่งเหมือนจิลหรือแคลร์แต่เต็มไปด้วยความเปราะบาง ความกลัว ลุกลี้ลุกลน คือเป็นคนที่กลัวจริงๆอ่ะไม่เหมือนภาคก่อนๆ ซึ่งคงไขคำตอบได้ดีว่าทำไมเขาไม่เอาลีออนมา คือลีออนอ่ะมาแน่ๆดูแล้ว แต่ยังไงผมเชื่อว่าก็น่าจะมาท้ายเกมเหมือนภาควิลเลจอ่ะเหมือนของกรณีคริสอะไรเงี้ยเพราะถ้ามาตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยผมว่าไม่ต้องสืบเลยว่ามันจะเละขนาดไหนอ่ะ
I'll give you a holy body.
ส่วนระบบเกมของภาคนี้เนี่ยก็เปรียบเทียบเหมือนภาค 7 ได้เลยครับ ที่ตอนแรกจะอยู่ในสถานที่เดิมซ้ำๆพื้นที่ที่มีอย่างจำกัดไม่กว้างมาก เป็นการหาของจากจุดนู้นไปเปิดจุดนี้ เอาของจุดนี้ไปเปิดจุดนู้น เหมือนคฤหาสน์สเปนเซอร์สอนอ RPD แต่แคบกว่านั้นเยอะครับ และอยู่ในบรรยากาศที่น่ากลัวมากกว่า ส่วนตัวละคร Stalker อย่าง The Hag เนี่ยก็มีประสาทสัมผัสหูที่ดีเยี่ยม สามารถได้ยินเสียงต่างๆ จากการกระทำของผู้เล่น และมันก็มักจะเดินมาจ๊ะเอ๋กับผู้เล่นทุกครั้งที่ออกมาสำรวจ วิธีที่ดีที่สุดคือการย่อ ไม่วิ่ง และถ้ามันอยู่ใกล้พอเนี่ย พยายามปิดไฟแช็กอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้มันเห็นเราในความมืด ในตัวอย่างมาจาก Gamescom 2025 เนี่ย ใน trailer นั้นเราจะได้เห็นรายละเอียดชวนน่าสงสัยมากมาย ตั้งแต่ตอนแรกสายโทรศัพท์ปริศนาที่อาจจะเป็นต้นเหตุของเหตุการณ์หายนะทั้งหมด เมื่อสายปริศนาดังลั่นขึ้นมา นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เกสแอชคอฟโทษตัวเองมาตลอด 8 ปี เนื่องจากเธอได้ตอบกลับสายไปว่า นี่คือเกสแอชคอฟ
ฮัลโหลค่ะ
คุณแอชคอฟใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้บุคคลที่ไม่หวังดีเนี่ยรู้ว่าเธออยู่ที่ไหน และอลิซาแอชคอปอีกหนึ่งตัวละครหลักจากภาคแตกนอก เอาเบก เหมือนจะรู้ความจริงบางอย่าง และเตรียมเปิดเผยข้อมูลนี้สู่สาธารณชน แต่โดนชิงปิดปากซะก่อน แล้วก็อาจจะเอาไปจับทดลองกลายเป็นไอเดแฮกนี่แหละ อาจจะนะ ส่วนชายที่สวมเสื้อฮูดเนี่ย ไม่ใช่เวสเกอร์หรือนิโคลาย แน่นอนครับ เขาคือเวอร์จิลล้อเล่นไม่ใช่ แต่ไม่ว่าจะยังไงเนี่ย ตัวละครตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักที่มีความเชื่อมโยงไปกับเหตุการณ์ในแรคคูนซิตี้ ผมว่าถ้าเล่นอเลซ่าแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวละครชายอื่นในภาค Outbreak เหมือนกันนั่นแหละ อย่างในภาค 2 ภาค 3 ผมว่าไม่น่าใช่อะและในเกมบางช่วงเนี่ยอาจจะได้กลับไปที่แรคคูนซิตี้อีกด้วยเหมือนกัน ในสภาพเมืองที่ล่มสลาย เน่าเฟะ มีแต่ซากปรักหักพัง ส่วนเกสแอชคอปนั้นก็ดูเหมือนว่าเธอจะมีปัญหาด้านการหายใจ การ panic ซึ่งก็คาดได้ว่าเธอน่าจะเป็นคนที่มีอาการหอบหืดเมื่อเจอเหตุการณ์สยองขวัญน่ากลัวทำให้ตื่นตระหนก ซึ่งเรื่องตรงนี้เนี่ยอาจจะมีผลสำคัญกับ gameplay ก็ได้เหมือนกันครับ มาได้ข่าวลือกันว่าดัสโกเลมนักปล่อยข่าวเจ้าเก่าเจ้าเดิม ปล่อยข่าวดังกับว่าตัวเองเป็นพนักงานขัดส้วมอยู่ในบริษัทแคปคอมเขาเนี่ยยืนยันว่าแม้เกมนี้จะปั้นเกรซให้เป็นเสาหลักในตอนแรก แต่ลีออนเคนเนดีเนี่ยยังไงยังไงก็ต้องกลับมาอยู่ดี แฟนๆเรียกขนาดนี้มึงกลับมาเหอะลีออน เพียงแต่แคปคอมเนี่ยตั้งใจจะซ่อนลีออนเอาไว้ก่อน เพื่อให้สปอตไลท์เนี่ยได้ไปตกที่เกรซเต็มๆ เพราะอย่างที่ผมเคยเล่าไปในคลิปก่อนเนี่ยเมื่อความเท่ของตัวละครเป็นตัวทำลายรากเหง้าของเกมเอง ผมก็จะพูดไปว่า RE9 เนี่ยยังไม่ทันจะออกตัวอย่างอะไรมามากมายเลย พูดถึงแต่ลีออนกันหมดแล้ว เกรซนี่แทบจะหายหน้าหายตา ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าอิทธิพลของลีออนเนี่ยส่งผลต่อทิศทางของซีรีส์เกมนี้มากจริงๆ และการที่แคปคอมทำแบบนี้เนี่ยซึ่งจุดนี้ผมก็เห็นด้วยมากด้วย เจ้าลีออนมาแบกอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ใช่เหมือนกัน มันไม่ควรจะเป็นการนิยามแบบว่าภาคนี้ไม่ลีออนกูเล่น ภาคนี้ไม่มีลีออนกูไม่เล่น ผมว่าเกมมันควรจะชูตัวเองได้อะไม่ใช่เพิ่งแต่แต้มบุญเก่า และดูจาก trailer ตัวอย่างหรืออะไรที่ปล่อยมาข้างต้นเนี่ย ผมว่าไม่น่าเป็นห่วงเลยครับ ยังไม่ต้องพูดถึงลีออนผมว่าแค่นี้ก็น่าสนใจมากแล้ว น่าสนใจกว่าที่ผมคิดเอาไว้ตอนแรกเยอะเหมือนกัน แต่พอมาดู trailer นี้มาดู gameplay เนี่ย โอเค ยอม เชื่อมือ ระบบ gameplay เนี่ย คาดว่าช่วงแรกจะเป็น horror pure ๆก่อน แล้วผู้เล่นก็จะเริ่มมีพลังอำนาจมากขึ้น มีทางเลือกมากขึ้นจนสุดท้ายเป็น Survival Horror และอาจจะกลายเป็น Action Horror ในตอนสุดท้าย เมื่อได้เล่นเป็นลีออน แบบหนีมาทั้งเกมเงี้ย ท้ายเกมแม่งยิงตายห่าทั้งหมู่บ้านเนี่ย ภาคนี้ผู้เล่นจะสามารถโต้ตอบกับสิ่งแวดล้อมได้มากขึ้น เช่นสวิตช์ไฟโคมไฟหรือการเคลื่อนย้ายสิ่งของ ซึ่งการเคลื่อนย้ายสิ่งของเนี่ยอาจจะมาทั้งในบริบทของการแก้ puzzle การแอบ หรือการถ่วงเวลา monster อะไรทำนองนี้ และภาคนี้สามารถสลับมุมมองของ First Person กับ Third Person ได้ตามใจชอบ โดยยังคงคุณภาพมาตรฐานจาก Resident Evil 7 และ Resident Evil 4 Remake ก็ดี Capcom เขาก็น่าจะรู้แหละนะว่า เสียงแตกแน่นอนเพราะงั้นก็ทำให้มันเล่นได้ทั้งแฟน 2 กลุ่มไปเลย แต่เท่าที่ดูมาจาก trailer เนี่ย กับตัวอย่างข้อมูลเบื้องต้น เหมือนเกมเนี่ย ก็อาจจะแอบดักทางคนเล่น Third Person เอาไว้ด้วยเหมือนกัน ประมาณว่า First Person มึงน่ากลัวกว่าใช่ไหมโอเค เพื่อความเท่าเทียม เราจะทำให้ Third Person เนี่ยวิ่งวิ่งอยู่แล้วล้มได้ ในสถานการณ์ที่โดนไล่ล่าเท่าที่ผมลองดูนะ First Person ไม่มีอาการล้มครับ วิ่งยาว ขอแค่เราเนี่ยอย่าโลกก็พอ แต่ถ้าเป็น Third Person มุมมองบุคคลที่ 3 บางช่วงเหมือนเกมเนี่ยจะวางยาครับ วิ่งวิ่งอยู่สะดุดขาตัวเองล้มอะไรเงี้ยทำให้เสี่ยงจะตายง่ายกว่าเดิม ซึ่งก็ แข็งใช้ได้เหมือนกันนะส่วนระบบ Inventory ภาคนี้จะมาแบบ Real Time Real Time oh my god ถ้าไม่อยู่ในห้อง save นี่ไม่ต้องหากดเลยครับ เดี๋ยวจะโดนล่อแบบไม่ทันได้ตั้งตัว เอาจริงผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะแบบนี้ รู้สึกเหมือนมันไม่ได้พักเลยส่วนระบบการสลับอาวุธก็แบบ Resident Evil 4 Remake เป๊ะๆเลยครับ และเกมก็จะมีไอเทมใหม่ๆ เช่นไฟแช็กที่จำเป็นต่อความมืด เป็นของที่ต้องจุดอยู่แล้ว ถ้าอยู่ในความมืดมิดกับขวดแก้ว ที่ใช้ได้ทั้งในการโจมตีและการหลบหนี การปาเบี่ยงเบนความสนใจ กับเข็มฉีดยาฟื้นพลัง ระบบเสียงและ Ray Tracing เนี่ย ออกแบบมาเพื่อกดประสาทผู้เล่นโดยเฉพาะ เส้นทางใหม่ของซีรีส์ เหตุการณ์ Requiem เกิดขึ้นในปี 2028 ซึ่งก็ครบรอบ 30 ปี หลังเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในแรคคูนซิตี้ ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่ภาคหลักของซีรีส์เนี่ยไม่ได้ถูกตั้งเวลาให้ใกล้เคียงกับปีที่เกมวางขายจริงๆ อาจจะเป็นสัญญาณว่า Capcom เนี่ยจะพาซีรีส์ไปสู่การ timeline hopping ในอนาคต และ Requiem จะเป็นบทสรุปของเรื่องราวทั้งหมด เป็นการจบเรื่องราวของ Resident Evil ในยุคเก่า แต่ก็เป็นการเริ่มตำนานบทใหม่เช่นกัน ซึ่งก็ต้องรอดูว่าในอนาคตเนี่ยซีรีส์นี้จะไปในทิศทางแบบไหน สรุปปิดสุดท้าย Resident Evil Requiem คือการทดสอบครั้งใหญ่ของ Capcom ทั้งการปั้นตัวละครหน้าใหม่มาแบกซีรีส์อย่าง Grace Atkov การสร้างบรรยากาศที่หดหู่กดดัน ไร้ทางสู้ และศัตรูประเภท Stalker ที่เต็มไปด้วยปริศนา และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ Requiem กำลังจะกลายเป็นหนึ่งใน Resident Evil ที่น่าจับตามองมากที่สุดในทศวรรษนี้
Are my hope.
Everyone's gone.
ลูกรัก
เออ
นี่ลูกจ้องมันทั้งวันเลยเหรอ
ก็ถ้างานมันเลทนะคะ
ไปนอนบ้างเถอะ
เอ้ยจะเสร็จแล้วแป๊บนึงเถอะ
เริ่มจะตกหนักแล้วนะ
แม่สายเข้า แม่
ลูกอยู่ใกล้มันนะ
ฮัลโหลค่ะ
คุณแอชคอมใช่ไหม
ค่ะ
นั่นใครนะ
ไม่รู้สิ ถามมาคุณเอสคอปแล้วก็ตัดสายหนูไปเลย
หยาบคายนะนั่น
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย พวกมันมาแล้ว เกรซเราต้องไปแล้ว
ไปไหนอะ แม่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เร็วเข้า
ใครจะมา นี่มันอะไรอะ
เราต้องพูดให้มันเบาๆหน่อย
นี่ไปใหญ่แล้วนะ
มาเร็ว
บอกทีว่านี่มันเกิดอะไรขึ้นนะ
ตอนนี้มันไม่ใช่เวลา
แม่เดี๋ยว
อยู่ใกล้ๆไว้นะ เกรซวิ่งต่อไป
โอ้ นั่นใคร <laughs> ผมต้องขอโทษด้วยนะเรื่องไฟดับเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่มีข้อแก้ตัวเลยต้องขอโทษจริงๆเรื่องไฟดับเนี่ย
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ผม ควรจะรีบซ่อมมันได้แล้วแต่ผมคงต้องตามหา
เข้ามานี่เกรซ เกรซมองหน้าแม่ จับมือแม่ไว้ โอเคมองหน้าแม่ หายใจเข้าลึกๆแล้วหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก โอ้เกรซ แม่สัญญาว่าสักวันแม่จะอธิบายเรื่องนี้ให้ลูกฟัง เกรซ รู้ไว้นะว่าลูก คือความหวังแม่ ห้ามลืมนะ
แม่พูดเรื่องอะไร
แม่รักลูกนะ
หนูก็รักแม่
โอเค
แม่หนูกลัว
ไม่เราต้องหาทางออกจากที่นี่
แต่เรามาตัวเปล่าเลยนะแม่
เราค่อยกลับมาเก็บที่หลังได้เกรซ